สวัสดีครับ ทำกินเองนะครับ วันนี้เป็นไข่กระทะเวอร์ชันพกพานะครับ ออกมาจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เดี๋ยวก่อนไปเริ่มลงมือทำนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้เราบ้างนะครับ สำหรับใครที่อยากคุยอะไร อยากเม้าท์มอยอะไรกับเราเนี่ย หรืออยากให้เราทำอะไร ฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เริ่มกันที่กุนเชียงนะครับ แงะออกมาจากถุงเลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นเฉียงๆบางๆหน่อยนะครับ จะได้สุกง่ายกรอบอร่อยด้วยครับ สำหรับท็อปปิ้งต่างๆเนี่ยสัดส่วนแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ ชอบอันไหนใส่เยอะหน่อย ไม่ชอบอันไหนก็ตัดออกได้นะครับ มาต่อกันที่หมูยอครับ ตัดข้างๆออกนะครับ เขาจะได้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมๆเนาะ จะได้หั่นง่ายๆเป็นเส้นสวยงามเท่าๆกันนะครับ แฮมครับ เดี๋ยวเราจะลวกก่อนนำมาใช้นะครับ หรือใครจะสะดวกเวฟก็ได้นะครับ แต่อยากให้ใส่น้ำในชามเวลาเวฟนะครับ ไม่แนะนำให้ทอดนะ เพราะเขาจะแห้งกระด้างนะครับ เราจะลวกเขาทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราไปทอดกุนเชียงกันครับ เราจะทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เอากุนเชียงใส่ตะแกรงนะครับ แล้วก็เขี่ยๆอย่าให้เขาทับกันนะครับ ใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเวลา ห้า นาทีนะครับ เราจะทอดกุนเชียงของเราจนเหลือเวลา สอง นาทีครับ แล้วก็เปิดหม้อทอดไร้น้ำมันออกนะครับ เอาหมูยอใส่ลงไปทอดกับกุนเชียงเลยครับ แล้วเราก็จะทอดต่อจนครบ ห้า นาทีครับ พอครบเวลาแล้วนะครับ เอาออกใส่จานแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ มากันที่หมูสับครับ คริสจะรวนเขากับซอสแม็กกี้ แล้วก็พริกไทยนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเขาแห้งเกินไปเนี่ย เติมน้ำสักหน่อยก็ได้นะครับ จะได้ไม่แห้งกระด้างเนาะ พอหมูสับของเราสุกแล้วนะครับ ใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะครับ แล้วเราจะเอาแฮมขึ้นมาหั่นครับ รูปทรงตามจินตนาการเลยนะครับ เสร็จแล้วก็พักไว้ เรามาเตรียมกระทะของเรากันครับ เราจะเอาเนยทากระทะให้ทั่วนะครับ เพื่อให้เขาไม่ติดกระทะเนาะ แล้วก็จะได้หอมๆด้วยครับ พอทาเนยจนทั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตอกไข่ใส่ถ้วยก่อน แล้วค่อยเทใส่ในกระทะของเรานะครับ เผื่อเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนาะ จะได้ไม่ต้องทิ้งทั้งหมดนะครับ เราจะเอาไข่ของเราเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเหมือนเดิมนะครับ ใช้เวลา ห้า นาทีครับ ยังไม่ต้องใส่ท็อปปิ้งนะครับ เราจะทอดให้ไข่เซ็ตตัวนิดนึงก่อน ท็อปปิ้งของเราจะได้ไม่จมลงไปในไข่นะครับ พอครบเวลา ห้า นาทีแล้วเนี่ยเอาออกได้ครับ เราจะค่อยๆจัดเรียงท็อปปิ้งลงตามจินตนาการเลยนะครับ จะเอาอะไรไว้มุมไหนตามชอบเลยครับ วันนี้ท็อปปิ้งเราเยอะไปหน่อย หาที่ลงเกือบไม่ได้เลยครับ จัดท็อปปิ้งเข้าที่แล้วนะครับ เราจะเอาไข่เข้าหม้อทอดอีกครั้งหนึ่ง อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเท่าเดิมนะครับ เวลา สาม นาทีพอครับ ระหว่างที่เรารอไข่ของเราเราก็ไปปิ้งขนมปังกันครับ แผ่นเดียวก็พอนะครับ จริงๆแล้วสำหรับหนึ่งที่เนี่ยเราจะใช้ขนมปังแค่ครึ่งแผ่นครับ พอขนมปังของเรากรอบเด้งออกมาจากเครื่องแล้วเนี่ย เราจะหั่นเขาสักหน่อยนะครับ วันนี้เอาเป็นลูกสามเหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วก็พักเขาไว้ก่อน รอให้ไข่ของเราครบเวลานะครับ ตอนนี้ไข่ของเราก็ครบ สาม นาทีแล้ว ออกมาสวยงามมาก เราจะปรุงรสครั้งสุดท้ายกันนะครับ เนื่องจากเป็นไข่กระทะแบบพกพาเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะปรุงรสไปเลยนะครับ เราจะใช้ซอสแม็กกี้กับพริกไทย แล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมนะครับ สำหรับเพื่อนๆชอบซอสอะไรก็จัดได้ตามต้องการเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาขนมปังที่เราปิ้งเตรียมไว้นะครับ จัดลงไปในกระทะพกพาของเราเลยครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับ ไข่กระทะแบบพกพาของเราก็พร้อมออกเดินทางแล้วครับ วันนี้คริสไปก่อนนะครับทุกคน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เราบ้างนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับไข่กระทะนะครับ เราไว้เจอกันใหม่เมนูถัดไปเร็วๆนี้นะครับทุกคน บ๊ายบายครับ